Uh, Subhadi, uh, Subhadi. Uh, hello everyone, welcome to the channel again, I'm here around uh, Ban Hai uh, village, Ha uh, Sifong district and we can keep it going. You go this way, you go to the Tha uh, district uh, or Thai Lao Friendship Beach or Tha uh, borders uh, in between Thailand and Laos. Yeah, I go this way. You go back to Vientiane capital. So now I got the gasoline in my uh, motorcycle. I will try to go this way a little bit, uh, and then I will go back to Vientiane. Yeah, capital. Uh, let's go. no. no, no. ขณะนี้ก็อยู่แถวออกมาจากบ้านไฮเนาะบ้านนาไฮนี่เนาะทางพุออ่นละทอถ้าเจ้าจมาหยุดคลิปตัวนึงกันหลังจากให้คลิปตัวนึงมาอ่าแต่อ่าเหมือนจะทำรีเนาะเป็นมาฮอดสามแยกกินโน่สามแยกกินโน่เข็นมาเข่าฮอตเมื่อ่าแถววัดธงทา่าเนาะและังจากให้ธงทา่าออกมาแถวอ่ารัดใสบ้านนาไฮนี่เนาะวันนี้หลังจากบ้านนาไฮแล้วครับเจ้าจะมุ่งหน้าไปใส่าถนนทะเดือเนาะไปพุ่นทะ กับไปใช้นี้เ้าจะกับไปเวียนกันเนาะ,ะแล้วข้าพเจ้าชิร้องชิร้องขอขี่รถไปท่านเดือนอีกน้อยนึงเป็นยังไงราคาเจ้าจับกรพื้นาะประมาณนี้อ่าไปกันลงเบิงพี่น้องตัวนี้เพื่อนอบริษัทดาวเทียมลาวเอเชียแปซิฟิกจำกัดว้าวลาวเอเชียแปซิฟิกซัตเทิร์ไลน์คอมพานีลิมิเต็ดว,ว้าวประมาณนี้เท่าไหรเนะาะอยู่แถว ออกมาจากบ้านนาไหงี่และวันนี้เนาะจะไปถนนท่าเดือนนี่แหละกับบริษัทคนนี่อีกคือ,อนหนึ่งเนาะครเนาะ once more time lao asia pacific satellite company limited บริษัทดาวเทียมลาวเอเชียแปซิฟิกจำกัดประมาณนี้ตัวนี้เป็นบ้านหนองแหว่แ้วครเด้อบ้านหนองแแหว เน no. าะที่เป็นทะเดืเนาะกเป็นบ้านหนองแห้วด i s นอรแห้วว l ลเลจบ้านหนองแห้ววิลเลจเป็นบ้านที่อย uh, ู่เขมทางไปเนาะบ้านหนองแห้วประมาณนี้ไปญ่ถึงตัจริงหน่นนอยไปเนาะอันนี้จะเป็นโครงการอ uh, ้าวเกาหลีเด้อคนีนเด้อกถนนเสน้สน,ทา,สนทางทีาีเด้อท่านเห็นเนาะเพื่อนเอาทอา่อเก่าทอ่อน้ำเก่าขึ้น,นมาบดเนาะ เอ็ทีับปูนปทางแถวนี้เนาะขับจาก,จก็หู้งของการนิทรีเนาะอันนี้เป็นโครงการของลาวเกาหลีนะเนาะอยะู่บ้านหนองแเหล่าเนาะแล้วรถอีเพิ่งทอ่ารถเมล์เนาะเซิแลนประจำนะก็ไอเดอ้อร์แถวบ้านหนองแเหว่ีไเด้อ ถนนเพื่อกัรปับนุ่มอย่ขึ้นมานเรื่อยๆอยู่นเนาะแต่ว่าการทักษาแข้ทงทั้งน,นี้นง,งานเอปซีเริ่ดๆพนักง,งานเนอปซีเอปซีเข้าไป ตังนี้น้ำเยอน้ำตัดน้ำแน้น้เซ็ไหลงเยอะน้เซนหลนมาเสียงน้เซนเนาะแยวนี้เป็นนาเซงไม่ดีเพราะว่ามันใกล้น้ำของมันจะดูดน้ำเห็นไหมเปืทำน้ำ เดียไก่ลี deer, hmm. uh, ้อกเด้อเรีเด้อไก่เลี้ใ้นกวศักเจ้ากศรทีน้าอีกน้ยนึงเ้อน้าติดตี่ส่งทเียวนี่เนาะนี่ค่่นส่รเดือเจ้าใ่วดกตะาเป็นซาลแล ว่าร้าบบเินเียวายที่างค้างนี้นาการัดเตนเจ้าจะัวดมันจะขวดออกไปประมาณน,น,น,นี้นะครับเนาะเออเงนห้าสิบ้องนี่วอนได้ขนาดก็เงน,น,น,นห้าสิบนดเนาะเริ่มต้นแต่โบสนะเนานะมาทางนี้ก็ขอทอดม้านาานาให้บเรากะทิ้งเงระา พ่อบอกว่าบ้านมาให้แล้วก็ทีนี้ก็ยึดข่าวเจ้าก็อ่อยู่ถนนใกล้ชอตทะเรือเราประมาณนี้เนาาะเนะ,ะ,นะ,ะอ่าทางนั้นก็เป็นอ่ห้องเบียร์อินแป้งมาสเดี้เนาะแเป็นห้างอาหารอย่างริมต่างๆเน,นาะประมาณนี้เออห้าน,นี้ราคาพเจ้า บนคลิปแล้วข้าพเจ้าจะขอกลับคืนไปทางวิ่งจันทร์เนาะข้าพเจ้าก็เรียกเห็นแร่ขัวมิตรภาพหรือว่าไปฮอดขัวมิตรภาพแล้วข้าพเจ้าจะกลับคืนเนาะประมาณนี้ทา่านเหยียกไก่พุ่นนะจะเป็นขัวเนอะเห็นเนาะขัวมิตรภาพเนาะไทยลาวเนาะท่านจะเห็นเกไก่พุ่นแล้วจะเป็นขัวนี้ข้ามไปทางฟั่งไทยแล้วก็เดินเด้อตอนนั้เนาะอ่าวพระเจ้าจะซุ่มเข้าไปหน่อยนึงเนาะตอนนั้นเนะาะเห็น,หน,นเนาะ <Okay. S 1> จะเป็นขัวมิตรภาพไทยลาวเนาะแล้วลก็ออกไปเลยไปฮอดทะเดือยพระธาตุนะไปฮอดเสียงขวนทระพระเสียงขวนประมาณนี้นระรับเนาะวัดทะพระเสียงขวนวัดเสียงขวนประมาณนี้นเออแบบน,นี้อันนี้เป็นด้านสากลทางเข้านี่เนาะ นั่งเข้าด้านสากลนขวบิทภาพลาวไทยน,นั่นเอเนาะอันนี้ก็แมนอ่าเชื่อว่าเพิ่นก็นสร้างมาประมาณหลายปีเศษกระแมนเนาะขับเจ้าก่าบุญยื้อไปไหนการรถมีนี่ชิมีประจำนะใครเด้อรถมีมหาขวบิทภาพล้วก็ไปหาท่าเดือนเนะาะคือวัดสิงขรเนาะจะมีเป็นประจำ อันนี้ทางเข้าของความิตรภาพนี่คอเวนเชี a น e ค a ิตอลเ i รน e ์ d ิช i ์อินเตอ i i a once again เวนเชียนแเช์ i ิชช์อิน i ตอ a t i น n i ่นอ t อิมิเกชันอิ t ด a บินาวไทยนี่เป็นด้านสายลคนล,ลาวไทยประมาณนี้่ต้องร่าเนะข้ากันไปน่อยนิงเนาะแล้วก็ยกลับยิงกับบงกน ทา,ทางเข้ากันทัน้ง่ันเนาะเข้าไปกันรถเกง๋งเนาะรถเกง๋เกงรถนั่นก็ไอ้บางนี่ทั้งคันเนาะ มานี้ครับแจ้งเข้าแจ้งออกใยูนิเดอร์แจ้งเข่าแจ้งออกสมนิิเนาะอันนี้บริเวณนี้สานชิปเอ่อบริดจ์อ่า t ิน n a i โอิ i เรชันน l a o า a ไท t h ท i area เนาะขนาดเนาะประมาณนี้ แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นาคาสิโนเนาะฉลายคนไทยกัเจ้ากรรมมาลินอยู่อยู่ฝั่งนี้แหละข้างเนาะอันนี้ก็เป็นตลาดตรงนี้เด้อตลาดเนาะนี่อยู่บริเวณอ่าอยู่บริเวณอ่าขัวเนาะแจ้งเข้าแจ้งออกระหว่างอ่าประเทศไทยประเทศลาวเนาะคันนี้เนาะตัวนี้จะเป็นบอนเทียอ่า BC สมควรตัวนั้นสี่ป็นตลาด ตัวนั้นจะเป็นคาสินโคนคนใดเด้อเป็คาสินโนเนาะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นบอลแจ้งข่าแกล้งออกเนาะคานิโนนี้นเนาะประมาณนี้เนาะคนใดรถคาสิไลโอ้เพิ่นปั๊บปรุงใหม่ไปอ่าพอเดือนแบบเจ้าเคยมาแล้วเจน,นึงเนาะเพิ่นปั๊บปรุงใหม่ได้หลายได้ดีอา่าสะอาดแล้วก็งามตาดีอ่ อ่าชมซื้อหนุกย่องเนาะแบบเจ้ามีเส้นแ,แ,นแคบคนหนึงเนาะที่ว่าย่องประเทศลาวว่าเจริญไวนนนเนาะเขียนภาษาคิดมากครับเจ้าแต่ไม่ว่าภาษาลาวอย่างครับก็ขออ่าน,น,น,นออกเข้าใจอยู่เนาะประมาณนี้อ๋องามดีแล้วนะรถเมย์ชิมิตตลอดได้ใคร้็ เดนฮอดห้ามุกงแรงเนาะจะไปเวียนกันตลาดเศร้าเน้อจะมีตึก้าท่านประหยัดเงินเนาะอยากขี่ตลาดเศร้ามาหาความมิตรภาพเนาะด้านสกุลนี่ก็เป็นมือนประานเคยเนาะประมาณหกพันกิบบประมาณเจ็ดพันกิบประมาณนี้เนาะต่อไปเจอเทาก็ขอกลับคืนนณคลอดหลวงเวียนกันนะท่าเนาะคำติบแล้ว ทำเสร็จแล้วซีพอดีเมมโมรี่รัวชิมของข้าพเจ้าก็สีพอดีเมิร์ดเนาะหลังจากเข้าไปวิ่งจัน,นเนาะท่านทีนเนาะเพราะฉะนี้ทางเส้นทางเลขชีวิตใต้เดอ้อเหลือไปทางซีรีส์ห้าสิบปีเนาะนี่เข้าในเมืองเบิ้งขวนนาเนาะถนนซีรีส์ห้าสิบปีนี้สามารถตัดร์ไซค์ได้ได้ขนาดเดอ้อซีรีส์ห้าสิบปีที่ว่าอยู่ทงางดึงโูดเนาะ สามารถตัดสามารถตัดมาใสซถนนทะเดือนอีกได้เนาะแล้วก็มัตเซย์หัวมิตรภาพลาวไทยได้เนาะมาทางนั้นก็ได้อีกน้อยเนาะนี่เขาขอกลับไปคืนทั้งเวียงจันทน์เส้นทางตรงนี้เป็นลาวญี่ปุ่นนะคอนเท้เอเส้นทางตัวนี้้าเดือนนี่เป็นลาวญี่ปุ่นตะเขตนี้เนาะเพราะว่าข้าเห็น ครับเจ้าเห็นทุงลาวทุงญี่ปุ่นนะครับข้าพามีหนังสือของกลางนะครัาบาวเจ้ากับผู้ล่าชกาโครงการลาวญี่ปุ่นเนาะอ่าญี่ปุ่นช่วยเหลือเราภายนอกประมาณนี้เนาะเขาเขากลับไปเขียนวิจารณ์กัน,กน,น <S <S ข่าบเจ้าก็ถือว่าครับเจ้าเห็นคลิปเนะาะแถวทั้งนี่หลายชุมชนแล้วเนาะถือว่าทั้งแต่ ที uh, ่ณโมม้าที่ณฮอดทาดืยาเนอะทางจะเห็นความจะเลของบ้านเนืองคาวนนทางเนอะแบบประมาณ นี่จะเป็นบริษัทเก็บน้ำมันกนนะเนาะบริษัเดอร์เฟนเดอร์า์มันยูธาบ้านนาไฮอ,อ,อยู่นนละเนาะัทนาไฮเป็นเนือ้อหาสิฟอร์ที่เนาะิฟอ์หลวจันเนาะเป็นกลังทีมีโครงการกูยานเนาะแต่ว่าทางแถว อันหอมเนาะสิการีจะดีหลายแล้วบ้านนาไฮบ้านพคกสายกั่ยังกร่ยังทีอกอสากอยงไเนาะกมากลับ้บอีกสองสามเดืนเดเดนก็ผมจะปลูกให้เนาะวันนี้เข้าด้านนาไฮเลาะบ้านานานหา้ cái khác cái đi lại đi lại Bạn đã hay mất rồi rồi ba đó Ba ná hai lão nữa. Tipping Là hai, tipping ná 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 hai, tipping คือท่นี่ทานจะได้ยินดีนอราชหทยนารูแสนนารุไปเด่นแเมืองเมืองหาดสิบสองจะน้องเดิอเด็กเก่านอกผู้ใดเค่ลินอยู่แถวนี้อ่าบุญนอนี่เป็นบริษัทคนโตน์อ่าเริ่การอาบรวน้เป็นของเยอรมันนอะระเทเนอ ทางนี้คืออะไรจีถ้าว่ารถประสบรรท,ทุกนักไปไปเนาะมัแลนอยู่อกรีเนาะอา่ว่าจีคุมดน วันนี้ทานจะเห็นป้ายเนาะยินดีต้อนรับซูนครหลวงเวียงจันทร์เรลคอมทูเวียงเชีงดิจิเเบียร์ลาวคอมพานี่นอันนี้แมงหงานเบียร์ลาวพิโนเลอหลังจากป้ายจีแล้วเนาะเพราะว่าป้ายจีนี้มนเมนพันข้ามไปข้ามมาเนาะ,ะสัญลักษณ์ระวัง สองฝากฟังอของของงานเบียร์เล้าเบียร์เลาานี่ดันเนาะประเทศไทยมารกก็มักรสชาติของเบียร์เล้าเพราะเบียร์เล้านี่เป็นต้นกําเนิดมาจากเบียร์ไทเกอร์เนาะระบบนั้นเขาเอิญไทเกอร์แต่ว่าเบียร์เล้านี้ทานเจนฮูกตัวเสืออยู่ขันเนาะประมาณนี้ตะกี้เขาเอิ้นลาราียโอไทเกอร์แบบต่ไม่เคยเนายนะ,ะยินดีต้อนรับชูนคัคหรือเวงแันแ เวลคอมชูวินเชนแกรมแอนกัวของบริษัทเบียร์ลาวเด็กพี่น้องเด้อประมาณนี้เนาะหลันก,กาทำง,งานเบียร์มาแล้วแถวนี้จะเป็นบ้านสาราคำใต้เอ่อสาราคำใต้ดิสซาวสาราคำวิลเลจเนี่ยอิสเตียวหาดไซฟองดิสตริียังเป็นเมืองหาดไซฟองอยูเด็กพี่น้องเด้อบ้านสาราคำใต้เนาะ ให้เมนทางเข้าไปตลาดสระกขมก็เมืองขาดสิฟองใครนี่เราเมืองขาดสิฟองนี่กว้างขวางหลายนะพี่น้องเนาะกว้างขวางหลา็อ้อเหม่ยเบ่ออ้อเบ้อเลยเนาะคันแคมทางเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นบ้านส,สนุกบ้านส,สนุกนี่จะอยู่ลักแปดตัวนี้เ,เด้อบ้านส,สนุกแถวลักแปดเนาะประมาณนี้แล้วก็ทีมีขายหนังตามแคมทางเนาะหนังแห้งเนตะ็มเนาะหนังวนะัวหนังควายหนังแห้งมันแถวนี้แหละหลาย อ,อยู่ในนครหลวงอินกัลนี่เนาะแต่ว่นน <S 2> <S 2> าที่แ่บบ่แซ่บนก็นท่านมาทดล้อนก็นเองนั่นนั่นเดออ้อนี่เขาบอกว่าสามแยกวงเพียงไทยนาะตัวนี้เป็นทางตัดใหม่สมัยตะกี้ท่านเชียงบุ้จะไปหาตลาดเศร้าได้น้องเนาะไปบึงขัวหรือว่าท่านกบไปทางนี้เนอแต่กองนี้ก็ไปใส่ค่ายจนินเนโมเข้เก่าเนอไปใส่ค่ายจนินเนโมแล้วก็ไปใส่าทงางส่วนม้อนเนาะ ทั้งสุบมอนพันมันแล้วก็ไปทัดข่าวแล้วก็ไปตลาดาเศร้าด้วยกันแต่ถ้าอยากไปตลาดเศร้าแท้ต้องไปเบื้องนี้ถาวรพัฒนะเ,เดือนเนาะจะเป็นทางลัดก่อนเราพี่น้องเนาะประ,ประมาณนี้ก็มหอดีก็อย่าลืมกดไลค์ให้เขาเพียกดติดตามและกดกระดิ่งให้ข้าพระเจ้าอัยเดอร์เน no. าะ don't forget to like comment and subscribe with b r a r please may I close the clip I will see you next clip เราพี่น้องเนะาะข่าวจะปิดคลิปไปเลย ขอบเจทนเข้ามาเป็นกับใครเดอ้ออย่าลืมกดไลค์เป็นก็ไดตามกดกระดิ่งนั่นเองเนาะอ่าขบับเจ้าจะไป็นทางลาดจะก็ไปทาง,ลต,ทงตลาดเสาร์กับใครเด,อเดอ้อที่เป็นทางลัดก่อนไปทางนี้มันจะโค้งเนาะอ่าจะเป็นทางไปทางจีโดโมประมาณนี้เนาะกพันมันส่วนวอนทับขาวไปเลยประมาณนี้นะ,ะพนนนนะนี่นาะนะอ่ะองมาเปไปทางลาดกันอ่บายบาย,บาย see you next clip อขอบใจที่พี่น้องเข้ามาเป็เด้อพบกันพบกันคลิปหน้าพี่น้องอ่บายบาย